สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกวันนี้นะคะ เรามาติดตามกันที่เรื่องราวของการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนของพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ภายหลังจากได้มีการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือ General Border Committee GBC ไทยกัมพูชาสมัยพิเศษ ครั้งที่ 2 ประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 13 ตุลาคม ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ สหพันธรัฐมาเลเซียค่ะ โดยทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ ก็กล่าวว่าวันนี้ได้มาเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC สมัยพิเศษ ครั้งที่ 2/2568 ร่วมกับฝ่ายกัมพูชา นำโดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ สหพันธรัฐมาเลเซีย ตามคำเชิญของกระทรวงกลาโหมมาเลเซีย การประชุมในครั้งนี้ประเทศไทยยังคงยืนหยัดในเงื่อนไขเดิม 4 ข้อ ได้แก่ 1. การถอดอาวุธหนักออกจากพื้นที่ขัดแย้ง 2. การเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล 3. การปราบปรามขบวนการไซเบอร์สแกรม และ 4. การจัดการพื้นที่หมู่บ้านชายแดนในจังหวัดสระแก้ว ผลของการประชุมถือว่ามีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญโดยฝ่ายไทยได้ประสบความสำเร็จในการโน้มน้าวให้ฝ่ายกัมพูชายึดถือปฏิบัติในประเด็นเดิม แต่มีการลงลึกในรายละเอียดมากขึ้น เพื่อให้หน่วยในพื้นที่สามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งจะขอชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้ทราบโดยทั่วกันดังนี้ ประเด็นแรกการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ขัดแย้ง ทั้งสองฝ่ายได้บรรลุข้อตกลงในการจัดทำข้อกำหนดเงื่อนไขของงานหรือ TOR สำหรับคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือ AOT และได้มีการลงนามโดยผู้แทนของทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยแล้ว ซึ่งคณะ AOT จะมีหน้าที่สำคัญในการสังเกตและติดตามผลความคืบหน้าของการถอนอาวุธหนัก แต่ละฝ่ายออกจากพื้นที่ขัดแย้ง รวมถึงได้มีการกำหนดกรอบเวลาและเป้าหมายปลายทางในการถอนอาวุธเรียบร้อยแล้วโดยทั้งสองฝ่ายเห็นชอบในแผนปฏิบัติการหรือ Action Plan ที่ได้จัดทำร่วมกัน และมอบหมายให้แม่ทัพภาคที่ 2 ของไทย และผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ 4 ของกัมพูชา ขับเคลื่อนแผนไปสู่การปฏิบัติ ซึ่งขั้นต้นจะหารือกันเพิ่มเติมในวันที่ 15 ตุลาคมนี้ ทั้งนี้การถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ขัดแย้ง มีความมุ่งหมายหลักเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดน เนื่องจากอาวุธของกัมพูชาส่วนใหญ่ เช่นจรวด BM-21 เป็นอาวุธที่มีอำนาจทำลายเป็นวงกว้าง ยากแก่การควบคุม ตำบลกระสุนตก จึงก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน รวมถึงเป้าหมายที่มิใช่เป้าหมายทางทหาร เช่นบ้านเรือน ร้านค้า ไร่นา โรงเรียน และโรงพยาบาลเป็นต้น ประเด็นที่ 2 การเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ทั้งสองฝ่ายได้ประสบความสำเร็จในการจัดทำระเบียบปฏิบัติมาตรฐาน หรือ SOP สำหรับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดน ทั้งในพื้นที่ที่มีกำหนดเขตแดนชัดเจนแล้ว และพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายยังเห็นไม่ตรงกัน หลังจากนี้ชุดประสานของทั้งสองฝ่ายจะสามารถเริ่มการปฏิบัติเก็บกู้ได้ทันทีซึ่งที่ผ่านมาศูนย์ปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิด หรือ TMAC ของฝ่ายไทย ไม่สามารถดำเนินการเก็บกู้ได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากมักถูกขัดขวางจากฝ่ายกัมพูชาบ่อยครั้ง เมื่อเราเข้าไปใกล้พื้นที่ชายแดน แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ฝ่ายกัมพูชายอมที่จะนำประเด็นการเก็บกู้ทุ่นระเบิดมาพูดคุยในรายละเอียดกันอย่างจริงจังทั้งนี้การเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ชายแดน มีความมุ่งหมายเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน และทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดน ซึ่งฝ่ายไทยได้ยืนยันมาโดยตลอดว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเร่งดำเนินการ และต้องไม่นำเรื่องเขตแดนมาเป็นข้อจำกัดแต่อย่างใด ประเด็นที่ 3 การปราบปรามขบวนการไซเบอร์สแกรมเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราได้รับความร่วมมือมากขึ้น เป็นครั้งแรกจากฝ่ายกัมพูชา โดยหน่วยงานตำรวจของทั้งสองฝ่ายได้ร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการหรือ Action Plan เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้ทั้งสองฝ่ายจะจัดตั้งกำลังเฉพาะกิจร่วม หรือ Joint Task Force ภายใน 2 สัปดาห์ เพื่อเริ่มกวาดล้างแกนนำและผู้ที่เกี่ยวข้องกับขบวนการไซเบอร์สแกรมได้ต่อไปซึ่งต้องยอมรับว่ามีขบวนการบางส่วนเดินทางไปมาระหว่างสองประเทศด้วยวิธีต่างๆ นอกจากนี้ได้ตกลงร่วมกันเกี่ยวกับขั้นตอนที่ชัดเจนในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร หลักฐานพยานเหยื่อที่ถูกหลอกลวงและผู้ต้องหา รวมถึงมาตรการคุ้มครองพยาน อาจจะทำให้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจมีความรวดเร็วยิ่งขึ้นทั้งนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าขบวนการไซเบอร์สแกรมเป็นภัยคุกคามที่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนได้ทุกคน ก่อให้เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจต่อประเทศไทย ภูมิภาคอาเซียน และพื้นที่อื่นๆทั่วโลก ตามที่ปรากฏเป็นข่าวให้เห็นอยู่เป็นระยะ ดังนั้นแผนปฏิบัติการที่ได้ร่วมกันจัดทำขึ้นนั้น จึงถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานตำรวจของไทยและกัมพูชา ซึ่งอาจรวมถึงเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของประเทศอื่นๆ ที่มีประชาชนของตนตกเป็นเหยื่อของขบวนการไซเบอร์สแกรมด้วย และประเด็นสุดท้ายนะคะ การจัดการพื้นที่หมู่บ้านชายแดนในจังหวัดสระแก้ว ตามข้อมูลขั้นต้นที่ได้รับจากการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC ซึ่งนำโดยกระทรวงการต่างประเทศได้มีผลลัพธ์เชิงบวก ที่จะสามารถทำให้หน่วยในพื้นที่นำไปปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยทั้งสองฝ่ายเห็นชอบที่จะส่งเจ้าหน้าที่ของตนลงพื้นที่ เพื่อสำรวจแนวเส้นที่แต่ละฝ่ายอ้างสิทธิ์ หรือ Boundary Claim โดยจะกำหนดการสำรวจร่วมจากหลักเขตที่ 42 ถึง 47 ช่วงบ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ทั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกอีกเช่นกันที่ฝ่ายกัมพูชายินยอมร่วมมือกับฝ่ายไทยในการลงพื้นที่เดินสำรวจแนวเส้นอ้างสิทธิ์และวางหมุดชั่วคราวที่แน่ชัดด้วยกัน อันจะทำให้แต่ละฝ่ายยอมรับกับขอบเขตที่เกิดขึ้นตามผลการสำรวจ และจะนำไปสู่การปรับการถือครองที่ดินของทั้งสองฝ่ายได้ต่อไป ขอยืนยันว่าการวางหมุดชั่วคราวนี้เป็นเพียงเพื่อการสำรวจเท่านั้น จะไม่กระทบต่อสิทธิของไทยในเรื่องของเขตแดนทางบกตามกฎหมายระหว่างประเทศแต่อย่างใดนอกจากนี้นะคะ ฝ่ายไทยก็จะเริ่มดำเนินการสร้างรั้วชายแดนในบริเวณที่มีความชัดเจนของเส้นเขตแดนแล้ว โดยยืนยันค่ะว่ารั้วดังกล่าวจะอยู่ภายในเขตอธิปไตยของไทย เพื่อประโยชน์ในการรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดน ตลอดจนป้องกันภัยคุกคามข้ามแดนระหว่างทั้งสองประเทศทั้งหมดตามที่กล่าวมานั้นนับเป็นความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญที่เกิดขึ้นจากการประชุม GBC ในครั้งนี้ ซึ่งยังคงมีรายละเอียดหลายเรื่องที่จะต้องร่วมกันติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิดต่อไป ฝ่ายไทยขอยืนยันว่าเราต้องการเห็นความคืบหน้าที่ชัดเจนในทุกเรื่อง ตามที่กล่าวไปแล้วจึงพิจารณาการยุติความเป็นปรปักษ์ต่อกัน ดังนั้นจึงขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาได้แสดงความจริงใจในการปฏิบัติตามผลการประชุม GBC ในครั้งนี้ โดยเคร่งครัด เพื่อร่วมกันนำสันติสุขกลับคืนสู่ประชาชนของทั้งสองประเทศ ตลอดจนภูมิภาคอาเซียนในภาพรวม ผมขอยืนยันในนามของรัฐบาลและกระทรวงกลาโหม ว่าจะพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งอธิปไตย ผลประโยชน์ของชาติและประชาชน โดยคำนึงถึงเกียรติภูมิของประเทศไทยเป็นสำคัญ นั่นก็คือในส่วนของคำกล่าวแถลงนะคะ ต่อสื่อมวลชนค่ะ ของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ และเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่เรื่องราวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะได้มีการประชุมค่ะในส่วนของการลุยในการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์และสแกมเมอร์นะคะซึ่งก็ชี้ให้เห็นว่าเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นเพื่อฟื้นฟูภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยค่ะ โดยทางด้านนายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์โดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานพร้อมด้วยนายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการประชุมครั้งนี้ถือว่ามีวาระสำคัญนะคะในการติดตามสถานการณ์และยกระดับการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ของไทยเพื่อรักษามาตรฐานในการรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ประจำปี 2568 แต่ประเด็นสำคัญที่เชื่อมโยงโดยตรงกับภาคการท่องเที่ยวคือการปราบปรามการหลอกลวงทางออนไลน์หรือแก๊งสแกมเมอร์ซึ่งรัฐบาลได้ประกาศไว้ในวาระแห่งชาติเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2568 โดยทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะก็ได้ร่วมหารือและขานรับนโยบายเร่งด่วนดังกล่าวโดยตระหนักว่าการแก้ปัญหาแก๊งสแกมเมอร์และอาชญากรรมออนไลน์ไม่เพียงสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อประชาชนชาวไทยแต่ยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวต่างชาติกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาชี้ว่าข่าวสารเกี่ยวกับการหลอกลวงอาชญากรรมออนไลน์หรือการที่นักท่องเที่ยวตกเป็นเหยื่อถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทยในฐานะจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่ปลอดภัยการที่รัฐบาลยกระดับการปราบปรามอย่างจริงจังจึงเป็นกุญแจสำคัญในการทำความสะอาดบ้านเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและเรียกคืนความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวทั่วโลก นอกจากนี้ที่ประชุมนะคะก็ยังได้หารือถึงการสื่อสารเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานการประชุมได้เน้นย้ำถึงผลกระทบเชิงลบจากการใช้วลีจีนเทาซึ่งเป็นภาษาที่ไม่เหมาะสมและส่งผลกระทบโดยตรงต่อภาคการท่องเที่ยวทำให้บรรยากาศซบเซาโดยเฉพาะการท่องเที่ยวจากประเทศจีนซึ่งเป็นตลาดหลักและกระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจในประเด็นนี้ค่ะนายอรรถกรก็ได้ให้ความเห็นนะคะว่าสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่มุ่งเน้นการสร้างความเชื่อมั่นหรือ Building Confidence และส่งเสริมภาพลักษณ์เชิงบวกและสื่อสารที่คลาดเคลื่อนหรือการใช้คำที่สร้างความแตกแยกส่งผลเสียร้ายแรงต่อความรู้สึกของนักท่องเที่ยวกระทรวงจึงพร้อมสนับสนุนและร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการสื่อสารข้อเท็จจริงและหลีกเลี่ยงการกระทำใดๆที่จะบั่นทอนความพยายามในการฟื้นฟูอุตสาหกรรมท่องเที่ยว โดยทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะก็กล่าวย้ำว่าการเข้าร่วมประชุมครั้งนี้เป็นการยืนยันจุดยืนของทางกระทรวงเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันทุกหน่วยงานความมั่นคงทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพื่อแก้ปัญหาที่ต้นตอค่ะการสร้างความปลอดภัยและภาพลักษณ์ที่ดีคือหัวใจสำคัญของการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนการที่นักท่องเที่ยวจะตัดสินใจเดินทางมายังประเทศไทยปัจจัยด้านความปลอดภัยต้องมาก่อนเป็นอันดับแรกทางกระทรวงพร้อมที่จะสนับสนุนการดำเนินงานของรัฐบาลอย่างเต็มที่เพื่อให้นักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศมั่นใจได้ว่าจะได้รับประสบการณ์ที่ดีปลอดภัยและน่าประทับใจเมื่อมาเยือนประเทศไทยค่ะนั่นก็คือในส่วนของการร่วมหารือนะคะที่ทางด้านนายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะก็ออกมาเน้นย้ำถึงความมั่นใจนะคะให้กับนักท่องเที่ยวในเรื่องของความปลอดภัยค่ะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินตามที่กระทรวงกลาโหมขอพระราชทานไปทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดสุวรรณารามราชวรวิหารเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครในวันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 14 นาฬิการ่วมทำบุญได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชนบัญชีออมทรัพย์เลขที่ 039-2-84288-6 หรือธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนบัญชีออมทรัพย์เลขที่ 159-0-13263-7 ชื่อบัญชีการถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกระทรวงกลาโหมประจำปี 2568 ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 022229814